มาเลยครับ part สอง นี่คือจุดเริ่มต้นทางประตูเข้า เป็นจอดิจิตอลรูปปั้นเหมือนจริงมาก จอตรงนี้ใหญ่มากเลยครับ มันมีเก้าอี้โฟมให้ เราสามารถนอนดูได้เลย แล้วเราก็จะรู้สึกลอยไปกับจอที่เคลื่อนไหว ตรงนี้น่ะจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบเวียนหัวนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ และเสียวด้วย เพราะว่าเหมือนเราลอยไปกับจอเลย ไปที่จุดอื่นกันต่อเลยครับ ตรงนี้จะมีลูกบอลยักษ์หลากหลายสีนะครับ ห้อยอยู่ด้านบนมีหลายแบบ พอเข้ามาในโดมยักษ์นะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับจอนิทรรศการ ที่นี่เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับวัฒนธรรม และศิลปะครับ เรามาขึ้นบันไดกันเลยครับ ตรงบันไดมีสีสันมากมายเลยครับ แล้วตรงนี้ถ้าทุกคนดูดีๆ มันจะเป็นโฟมนะครับ แล้วตรงนี้เป็นกระจกเขาฉายภาพ สุดท้ายเราไประบายสีที่ห้องศิลปะกันครับ จบแล้วครับ บ๊ายบาย